สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องประวัติศาสตร์ของที่นี่กัน สาเกตนครครับ หรือที่ปัจจุบันนี้ก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากเอกสารที่น่าสนใจมาก ชื่อประวัติและตำนานสาเกตนครร้อยเอ็ดประตูนะครับ
ค่ะ เป็นตำนานที่สำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาแกะปมกันดูว่าไอ้ชื่อเมืองร้อยเอ็ดประตูเนี่ยเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ค่อยๆดูไปทีละชั้นเลยว่า เมืองโบราณแห่งนี้มีประวัติศาสตร์เป็นมาอย่างไงบ้าง
อืม น่าสนใจค่ะ
คือจุดที่มันแบบสะดุดหูมากๆเลยนะครับ ก็คือชื่อเมืองร้อยเอ็ดประตูนี่แหละ ฟังแล้วมันโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ฟังดูอลังการนะคะ
คำถามคือมันแปลว่าอะไรครับ เมืองนี้มีประตู 101 ประตูจริง ๆ หรือครับ หรือว่ายังไงกันแน่ อยากให้ช่วยอธิบายที่มาที่ไปหน่อยครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าชื่อเมืองร้อยเอ็ดประตู หรือชื่อเดิมในตำนานที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าสาเกตนครเนี่ยนะคะมันฟังดูเหมือนน่าจะมีประตูเยอะแยะเป็นร้อยๆบานจริงๆเนาะ
ใช่ครับ นึกภาพกำแพงเมืองยาวๆเลย
ค่ะ แต่ว่าคือในความเป็นจริงแล้วความหมายมันลึกซึ้งกว่าจำนวนตามตัวอักษรนะคะ ชื่อนี้จริงๆแล้วมันสะท้อนความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องบารมีตามคติแบบอินเดียโบราณนะคะ
คติอินเดีย
ใช่ค่ะ ที่เราจะเห็นว่ามันมีการผสมผสานความเชื่อทางพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาในวัฒนธรรมของแถบนี้ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ ครับครับ
ทีนี้ถ้าเราไปดูใน ตำนานอุรังคธาตุนะคะ ซึ่งเป็นเอกสารเก่าแก่ที่เล่าเรื่องแถวๆนี้ไว้เนี่ยเขาจะพูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อพญาสุริยวงศาสิทธิเดชธรรมิกราช
ชื่อยาวมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ ท่านเป็นกษัตริย์ที่แบบมีศรัทธาในพุทธศาสนามาก แล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นราชาธิราชหรือราชินนะคะ
ราชาธิราชก็คือกษัตริย์เหนือกษัตริย์
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ปกครองเมืองอื่นๆอีกเขาว่ากันว่าถึง101เมืองเลยทีเดียว
101เมือง ไม่ใช่101ประตู
ใช่ค่ะ ในตำนานใช้คำว่าร้อยเอ็ดเมือง ซึ่งคำว่าร้อยเอ็ดตรงนี้ล่ะค่ะที่มันเป็นเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่จำนวนนับจริงๆ101เมือง
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเหมือนกับการบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆ มีเมืองขึ้นเยอะแยะไปหมดอะไรทำนองนั้น
ถูกต้องค่ะ มันสื่อถึงความยิ่งใหญ่ ความไพศาล มีเมืองขึ้นมีเมืองบริวารเยอะแยะ แผ่อำนาจไปรอบทิศ เหมือนเป็นการประกาศบารมีของกษัตริย์องค์นั้นค่ะ ดังนั้นร้อยเอ็ดประตูที่เราได้ยินกันเนี่ย ก็น่าจะเชื่อมโยงกับแนวคิดนี้ คือเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์กลางของเมืองบริวารร้อยเอ็ดเมืองนั่นเองค่ะ
อ๋อ โอเค ชัดเจนเลยครับ คือไม่ได้แปลว่าต้องไปเดินนับประตูให้ได้101บาน แต่การใช้ตัวเลข101เพื่อสื่อถึงความยิ่งใหญ่ ความเป็นศูนย์กลางอำนาจ คล้ายๆกับ การตั้งชื่อมงคลทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ เป็นการตั้งชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อบ่งบอกสถานะความสำคัญของเมืองค่ะ
นี่คือประเด็นสำคัญแรกเลยนะครับ สรุปว่า101ประตูคือสัญลักษณ์ไม่ใช่จำนวนจริง เกี่ยวกับบารมีความยิ่งใหญ่ตามความเชื่อโบราณ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ วิธีที่ตำนานเขาเลือกใช้คำนี้ มันบอกอะไรเราเยอะนะคะ มันแสดงว่าการตั้งชื่อสถานที่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้มองแค่เรื่องภูมิศาสตร์หรือลักษณะทางกายภาพอย่างเดียว
ครับ
แต่มันคือการสร้างความหมาย การสถาปนาความสำคัญ แล้วก็เชื่อมเมืองเข้ากับความเชื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ด้วย เหมือนเป็นการใช้ภาษาเพื่อสร้างอำนาจเชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเลยค่ะ
โห น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ที่ชื่อเดียวมันเก็บความหมายไว้ลึกขนาดนี้ แต่ว่ามันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าคนก็ยัง สับสนกันอยู่ หรืออาจจะเคยได้ยินมาผิดๆ ก็คือเรื่องที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย101มันอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่า 11 หรือเปล่า
อ๋อ ค่ะค่ะ เรื่อง 11 ประตู
หรือว่าเป็นแค่ความเข้าใจผิดกันไปเอง
ค่ะ ประเด็นเรื่อง 11 ประตูนี่ก็เป็นอีกเรื่องที่มีการพูดถึงกันเยอะเหมือนกันนะคะ คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะเกิดจากการตีความตัวอักษรธรรมอีสาน หรือการเขียนตัวเลขโบราณอย่างที่ว่านะคะ
ครับ
ซึ่งเลข 101 เนี่ยบางที เวลาคัดลอกตัวต่อกันมา หรือคนรุ่นหลังมาอ่าน อาจจะเกิดความผิดพลาดอ่านเป็น 11 หรือ 11 ไปได้เหมือนกัน โดยเฉพาะถ้าไม่คุ้นกับรูปแบบการเขียนเดิม
อืม เป็นไปได้ครับ
ๆ แต่ว่าหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ที่นักวิชาการส่วนใหญ่เขายึดถือกันเนี่ยก็คือตัวต้นฉบับใบลานของตำนานอุรังคธาตุเลยค่ะ ซึ่งถือเป็นแหล่งข้อมูลแรกสุดเลย
ครับ มีต้นฉบับเลย
ใช่ค่ะ ในนั้นเนี่ยเขามีการระบุชื่อเมืองนี้ โดยใช้คำว่าร้อยเอ็ดที่เขียนเป็นตัวอักษรนะคะ ไม่ได้เขียนเป็นตัวเลข 101
อ๋อ เขียนเป็นคำว่ารออยร้อยเอกไม้แต่คูดอเอ็ดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขียนเป็นตัวอักษรแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นการที่ตำนานดั้งเดิม สะกดเป็นคำว่าร้อยเอ็ดชัดๆ แบบนี้ มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าเจตนาเดิมเนี่ยคือต้องการสื่อถึงจำนวนร้อยเอ็ดที่เป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่อย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกนั่นแหละค่ะ
ครับผม
ส่วนแนวคิดเรื่องเมือง 11 ประตูเนี่ยก็น่าจะเป็นการตีความที่เกิดขึ้นทีหลัง แล้วก็คลาดเคลื่อนไปจากต้นฉบับเดิมมากกว่าค่ะ
โห สุดยอดเลยครับ มีหลักฐานจากใบลานมายันกันแบบนี้ แสดงว่าเรื่อง 11 ประตูนี้น่าจะเป็น ความเข้าใจผิดที่ส่งต่อๆกันมามากกว่าสินะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
มันก็น่าทึ่งนะครับที่แค่ความคล้ายกันนิดหน่อยในการเขียนตัวเลข มันสร้างความเข้าใจที่ต่างกันเกี่ยวกับชื่อเมืองไปได้นานขนาดนี้เลย แสดงว่าประวัติศาสตร์นี่ต้องตรวจสอบหลักฐานกันดีๆจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ การตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยต้องอาศัยความระมัดระวัง แล้วก็ต้องดูจากหลาย ๆ แหล่งประกอบกันเสมอค่ะ โดยเฉพาะเรื่องภาษาโบราณ ตัวเขียนโบราณนี่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เราเคลียร์เรื่องชื่อ101ประตู แล้วก็เรื่อง 11 ประตูไปแล้ว ทีนี้ลองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีกหน่อยไหมครับ ก่อนยุคตำนานอุรังคธาตุ ก่อนที่ชื่อสาเกตนครจะเกิดขึ้นมา หรือก่อนจะมีชื่อนี้ด้วยซ้ำพื้นที่ตรงจังหวัดร้อยเอ็ดปัจจุบันเนี่ยครับ มันมีเรื่องราวอะไรเก่าแก่กว่านั้นซ่อนอยู่บ้างไหมครับ อยากรู้ว่ารากจริง ๆ ของแถบนี้มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์มานานมากๆเลยค่ะ ก่อนยุคสาเกตนครในตำนานที่เราพูดถึงไปอีก
นานขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เรามีหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญมากๆ จากยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะ จุดที่เด่นๆเลยก็คือแหล่งโบราณคดีที่ชื่อว่า บ้านเมืองบัวค่ะ อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย
บ้านเมืองบัว
ค่ะ จากการขุดค้นตรวจสอบอายุวัตถุโบราณ พวกเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือต่างๆ อะไรพวกนี้นะคะ ก็พบว่าชุมชนที่นี่เนี่ยมีอายุเก่าแก่ย้อนไปได้ถึงประมาณ1,800 ถึง 2,500 ปีมาแล้วค่ะ
หา 2,500 ปี โห นี่มันเก่ากว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วการค้นพบที่บ้านเมืองบัวนี่มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับคนสมัยก่อนตรงนั้นบ้างครับ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับบ้านเมืองบัวนะคะ ก็คือเรื่องทำเลที่ตั้งค่ะ ชุมชนโบราณแห่งนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นที่ราบลุ่มใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่าสำคัญต่อการใช้ชีวิตการเกษตรอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือมันอยู่ใกล้กับแหล่งเกลือสินเธาว์ด้วยค่ะ
เกลือสินเธาว์
ใช่ค่ะ ซึ่งเกลือเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีค่ามากๆมากๆในสมัยโบราณเลยนะคะ ไม่ได้ใช้แค่ปรุงอาหารนะ แต่ยังใช้ถนอมอาหาร แล้วก็เป็นสินค้าสำคัญในการแลกเปลี่ยนค้าขายด้วยค่ะ
อ๋อ ใช่เลย เกลือนี่เหมือนทองคำในสมัยโบราณเลยใช่ไหมครับ การที่ชุมชนบ้านเมืองบัวอยู่ใกล้แหล่งเกลือขนาดนั้น มันน่าจะบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าถึงเกลือได้ง่ายเนี่ยมันหมายถึงความได้เปรียบทางเศรษฐกิจอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นการที่บ้านเมืองบัวตั้งอยู่ใกล้ทั้งแหล่งน้ำทั้งแหล่งเกลือแบบนี้นักโบราณคดีเขาก็เลยสันนิษฐานกันว่า ชุมชนโบราณที่นี่น่าจะมีความเข้มแข็ง มั่งคั่งพอสมควรเลยล่ะค่ะ
อืม
อาจจะมีการจัดการทรัพยากร มีระบบสังคมที่ดี แล้วก็มีการติดต่อแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่น ๆ ในแถบใกล้เคียง หรืออาจจะไกลออกไปด้วยซ้ำค่ะ ถือเป็นรากฐานสำคัญของพัฒนาการในพื้นที่นี้เลย ก่อนที่อิทธิพลจากข้างนอกจะเข้ามาอีกค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าก่อนที่วัฒนธรรมใหญ่ ๆ อย่างทวารวดีหรือขอมจะเข้ามาเนี่ย พื้นที่นี้ก็มีชุมชนที่มีศักยภาพ มีความเจริญในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วพอหลังจากยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับ มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมอะไรสำคัญสำคัญเข้ามาในพื้นที่ร้อยเอ็ดต่อมาบ้างครับ
ค่ะ หลังจากยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่พื้นที่แถบนี้ เริ่มรับอิทธิพลทางวัฒนธรรม ศาสนาจากภายนอกเข้ามาอย่างชัดเจนขึ้น ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คือ วัฒนธรรมทวารวดีค่ะ
ทวารวดี
ค่ะ ซึ่งรุ่งเรืองอยู่ในช่วงประมาณ ปลายพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงพุทธศตวรรษที่ 15 หรือคิดเป็นอายุก็ราวๆ 1,400 ถึง 1,000 ปีที่แล้วค่ะ อิทธิพลนี้จะเกี่ยวข้องกับการเข้ามาของพุทธศาสนานิกายธรวาทในบ้านเรานะคะ
ครับ แล้วมีหลักฐานอะไรให้เห็นมั่งครับในร้อยเอ็ด
หลักฐานของทวารวดีในร้อยเอ็ดเนี่ยมีให้เห็นหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น การสร้างคูน้ำคันดินล้อมรอบเมืองโบราณหลาย ๆ แห่ง ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะการวางผังเมืองแบบหนึ่งของทวารวดีเลยนะคะ
อ๋อ ครับครับคูเมืองเก่า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีศาสนสถานอย่างเช่นเจดีย์เช่นเจดีย์เมืองหงส์ที่อำเภอจตุรพักตรพิมาน แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือใบเสมาค่ะ
ๆ ใบเสมา หินใหญ่ ๆ ที่ปักตามวัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นหินทรายแผ่นใหญ่ ๆ ที่เขามักจะแกะสลักเป็นภาพเล่าเรื่องชาดก หรือพุทธประวัติอะไรแบบนี้ค่ะ ใบเสมาพวกนี้ก็เหมือนเป็นหินปักเขตบอกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดหรือศาสนสถานนะคะ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังพบพวกพระพิมพ์ดินเผาด้วยค่ะ เป็นพระเครื่องเล็กๆ ที่มักจะทำเป็นปางนาคปรกนะคะ
ปางนาคปรกที่มีพญานาคแผ่พังพาน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่นิยมมากๆ ในศิลปะทวาราวดีแถบอีสานเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ทั้งคูเมือง ใบเสมา พระพิมพ์ดินเผา พวกนี้คือร่องรอยของทวาราวดี แล้วหลังจากทวาราวดีล่ะครับ มีใครเข้ามาอีก
ค่ะ ถัดจากช่วงทวาราวดีก็จะเข้าสู่ยุคที่วัฒนธรรมขอม หรือบางทีในทางวิชาการเขาอาจจะเรียกว่าศิลปะแบบสุทธิธรรมนะคะ เข้ามามีบทบาทเด่นขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือประมาณ 1,000 ถึง 800 ปีก่อนค่ะ
ขอมนี่คือคนละกลุ่มกับทวาราวดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อิทธิพลขอมนี่จะเกี่ยวข้องกับศาสนาพราหมณ์ ฮินดู แล้วก็พุทธศาสนานิกายมหายาน ซึ่งจะต่างจากโทราวดีที่เป็นเถรวาทนะคะ
อ๋อ ครับครับ แล้วเอกลักษณ์ของขอมคืออะไรครับ
เอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุดของอิทธิพลขอมเลยก็คือการสร้างปราสาทหินค่ะ หรือที่ชาวบ้านเรามักจะเรียกกันว่ากู่ต่างๆ นั่นแหละค่ะ
กู่ พวกปราสาทหินเล็ก ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเทวสถานหรือพุทธสถานตามความเชื่อแบบขอมนะคะ ในร้อยเอ็ดเนี่ยเราเจอกู่หรือปราสาทหินแบบนี้กระจายตัวอยู่ในหลายอำเภอเลยค่ะ อย่างเช่นที่ดังๆ ก็กู่กาสิงที่อำเภอเกษตรวิสัย อันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์สวยงามเลยค่ะ
เคยได้ยินชื่ออยู่ครับ กู่กาสิง
ค่ะ แล้วก็มีปรางกู่ที่อำเภอทวัชบุรี หรือกู่พระโกนาที่อำเภอสุวรรณภูมิเป็นต้น การมีอยู่ของปราสาทหินพวกนี้มันก็แสดงให้เห็นถึงการขยายอำนาจ แล้วก็อิทธิพลทางวัฒนธรรมของอาณาจักรขอมเข้ามาในดินแดนแถบนี้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
โหฟังดูแล้วพื้นที่ร้อยเอ็ดนี่เหมือนเป็น ชุมทางเลยนะครับ เป็นจุดตัดของวัฒนธรรมสำคัญสำคัญในอดีตเลย ทั้งชุมชนดั้งเดิมยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีทวารวดีเข้ามา มีขอมเข้ามาอีก แต่ละยุคก็ทิ้งร่องรอยของตัวเองไว้
ใช่เลยค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นว่าตำแหน่งที่ตั้งของร้อยเอ็ดในอดีตเนี่ยน่าจะอยู่บนเส้นทางคมนาคมหรือเส้นทางการค้าที่สำคัญมากๆนะคะ
เอาละครับ
ค่ะ อาจจะเชื่อมระหว่างดินแดนภายในทวีปกับพื้นที่อื่นๆ เช่นเชื่อมลุ่มน้ำชีมูลกับลุ่มน้ำโขง หรืออาจจะเป็นทางผ่านระหว่างอาณาจักรต่างๆด้วยซ้ำไป
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดการรับการแลกเปลี่ยน แล้วก็การผสมผสานทางวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องยาวนานเลยค่ะ กลายเป็นพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ซับซ้อน แล้วก็หลากหลายอย่างที่เราเห็นจากหลักฐานต่างๆ นี่แหละค่ะ
โอเคครับ เราเห็นภาพชั้นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ มาถึงทวารวดีขอม และทีนี้ขอกลับมาที่ตัวสาเกตนครในตำนานอุรังคธาตุอีกทีนะครับ นอกจากเรื่องชื่อร้อยเอ็ดประตูที่เป็นสัญลักษณ์ไปแล้วเนี่ย ในตำนานเขาได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับ โครงสร้างหรือลักษณะของเมืองนี้ไว้อีกบ้างไหมครับ
ค่ะ ในตำนานอุรังคธาตุนะคะ นอกจากจะพูดถึงชื่อร้อยเอ็ดประตูที่สื่อถึงความยิ่งใหญ่เชิงสัญลักษณ์อย่างที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ยังมีรายละเอียดที่น่าสนใจอีกนะคะ คือเขามีการระบุว่าเมืองสาเกตนครเนี่ยมีเมืองขึ้นหรือเมืองบริวารอยู่ 11 เมืองค่ะ
11 เมือง อ้าว ไม่ใช่ร้อยเอ็ดแล้วหรอครับ
แล้วก็บอกว่ามีประตูเมืองจริง ๆ ที่ใช้เข้าออกเนี่ยอยู่ 11 ประตูด้วยค่ะ
11 เมือง 11 ประตู ตัวเลข 11 นี่มัน มีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นจำนวนจริง
ก็น่าจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อีกเหมือนกันค่ะ สอดคล้องกับแนวคิดเดิมที่เราคุยกันคืออาจจะไม่ได้หมายถึงจำนวน 11 เป๊ะๆก็ได้นะคะ แต่เป็นการใช้ตัวเลขเพื่อสื่อถึงความมั่งคั่ง การมีเครือข่ายอำนาจที่กว้างขวาง การเป็นศูนย์กลางที่มีเมืองบริวารรายล้อมอยู่อะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ ก็คือใช้เลข 11 เป็นสัญลักษณ์แทนความเยอะ ความเป็นศูนย์กลางเหมือนกับที่ใช้เลข 101
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ คือตำนานยังระบุชื่อของเมืองขึ้นบางส่วนไว้ด้วยค่ะ
โห มีชื่อด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เมืองฟ้าแดด
เมืองฟ้าแดด คุ้นๆนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเมืองฟ้าแดดทรงยางที่จังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันที่มีหลักฐานทวารวดีเยอะๆนะคะ แล้วก็มีเมืองสีแก้ว เมืองเชียงเหียน อันนี้อยู่มหาสารคาม เมืองเปลย เมืองทอง เมืองหงส์
เมืองหงส์ อาจจะเกี่ยวกับเจดีย์เมืองหงส์ที่พูดถึงไป
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็มีเมืองบัว
เมืองบัว หรือจะเกี่ยวกับบ้านเมืองบัว
ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็เมืองคอง เมืองเชียงควง เชียงดี แล้วก็เมืองไพอะไรแบบนี้ค่ะ การระบุชื่อเมืองพวกนี้ ถึงแม้บางชื่อเราอาจจะไม่รู้ตำแหน่งแน่ชัดในปัจจุบันนะคะ แต่มันช่วยสร้างภาพให้เห็นเครือข่ายเมือง รอบๆสาเกตนครในทิศต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำแล้วก็สถาปนาภาพความเป็นศูนย์กลางของสาเกตนคร ตามเจตนาของผู้แต่งตำนานนั่นเองค่ะ
การระบุชื่อเมืองขึ้นแบบนี้ มันเหมือนกับการวาดแผนที่อำนาจให้เห็นเลยนะครับ มีสาเกตนครอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเมืองบริวารล้อมรอบทำให้ภาพของสาเกตนครในตำนานนี้ดูยิ่งใหญ่ มีความสำคัญมากๆในภูมิภาคนี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือบทบาทอย่างหนึ่งของตำนานเลยนะคะ คือการสร้างเรื่องเล่าขึ้นมาเพื่อสถาปนาความชอบธรรม ความสำคัญ ความยิ่งใหญ่ให้กับสถานที่หรือผู้ปกครอง การบอกว่ามีเมืองขึ้น 11 เมือง มีประตู 11 ประตู มันก็เป็นการเน้นย้ำสถานะความเป็นศูนย์กลางอำนาจ ความรุ่งเรือง ความศักดิ์สิทธิ์ของสาเกตนครในโลกทัศน์ของคนสมัยนั้นค่ะ
ครับ ฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งเรื่องความหมายของชื่อ เรื่องการหักล้างความเข้าใจผิด เรื่องราวก่อนยุคตำนาน แล้วก็รายละเอียดในตำนานเอง ถ้าจะลอง เชื่อมเรื่องทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ให้เห็นภาพรวมการเดินทางผ่านเวลาของพื้นที่นี้แบบชัดๆเลย จะสรุปได้ประมาณไหนครับ
ได้ค่ะ ถ้าเราจะลองเรียงลำดับภาพรวมตามช่วงเวลาดูนะคะ จากที่เราคุยกันมาวันนี้ โดยอิงจากข้อมูลต่างๆ ก็จะได้ภาพคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ครับผม
1. คือยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ ก็คือราวๆ 2,500 ถึง 1,800 ปีก่อน เรามีหลักฐานชัดเจนเลยว่ามีชุมชนโบราณอยู่ที่บ้านเมืองบัว ตั้งถิ่นฐานอยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ ใกล้น้ำ แล้วก็สำคัญคือใกล้แหล่งเกลือสินเทา ซึ่งมันบ่งชี้ถึงการใช้ชีวิตที่มั่นคง แล้วก็อาจจะมั่งคั่งจากการคุมทรัพยากรสำคัญนี้ด้วยค่ะ
ครับ ยุคบ้านเมืองบัว
2 คือยุคอิทธิพลวัฒนธรรมภายนอกค่ะ อันนี้ก็ราวๆพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 17 หรือประมาณ 1,400 ถึง 800 ปีก่อน พื้นที่นี้ก็รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมใหญ่ๆ 2 สายเลย คือทวารวดีที่เป็นพุทธเถรวาท เห็นจากพวกคูน้ำคันดินเจดีใบเสมาพระพิมพ์นาคปรก
ครับ
แล้วก็ต่อมาคือขอมที่เป็นพราหมณ์ฮินดูหรือพุทธมหายาน เห็นจากการสร้างปราสาทหินหรือกู่ต่างๆ ค่ะ แสดงว่าเป็นพื้นที่ที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมศาสนาตลอดเวลาเลย
ยุคทวารวดีขอม
3 คือยุคที่ปรากฏในตำนานอุรังคธาตุค่ะ ช่วงนี้เองที่เรื่องราวของเมืองสาเกตนครถูกแต่งขึ้นมา กลายเป็นเมืองศูนย์กลางในตำนาน มีกษัตริย์คือพญาสุริยวงศา มีเรื่องเล่าว่ามีเมืองขึ้น 11 เมือง ประตู 11 ประตู อันนี้คือการสร้างประวัติศาสตร์สร้างความสำคัญให้เมืองในเชิงเรื่องเล่าแล้วค่ะ
ยุคตำนานสาเกตนคร
และ 4 คือการตั้งชื่อเมืองร้อยเอ็ดประตูค่ะ ชื่อนี้ก็เกิดขึ้นในบริบทของตำนานอุรังคธาตุนี่แหละ โดยใช้คำว่าร้อยเอ็ดเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ไพศาล ความเป็นมงคล การมีเมืองขึ้นมากมายภายใต้อำนาจราชาธิราช ไม่ได้หมายถึงจำนวนประตู 101 บานจริง ๆ
ครับผมเข้าใจลำดับเลยครับ
สรุปก็คือภายใต้ชื่อร้อยเอ็ดที่เราคุ้นๆกันในปัจจุบันเนี่ย มันมีชั้นของประวัติศาสตร์ เรื่องราวทับซ้อนกันอยู่เยอะมากเลยค่ะ ตั้งแต่ชุมชนโบราณหลายพันปีก่อน ผ่านยุคที่วัฒนธรรมอินเดีย วัฒนธรรมขอมเข้ามา จนถึงยุคที่ตำนานถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเล่าเรื่องและสถาปนาความสำคัญของเมืองในอดีตค่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นการเรียงร้อยเรื่องราวที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ นะครับ สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้วันนี้ก็คือ 1. ความหมายร้อยเอ็ดประตู เป็นเรื่องสัญลักษณ์ ความยิ่งใหญ่ ความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่จำนวนประตูจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
2. ความเข้าใจผิดเรื่อง 11 ประตู อันนี้น่าจะคลาดเคลื่อนไป ถูกหัดล้างด้วยหลักฐานจากตำนานเดิมที่ใช้คำว่าร้อยเอ็ดเป็นตัวอักษรเลย
ใช่ค่ะ
และ 3 ซึ่งผมว่าสำคัญมากคือ พื้นที่ร้อยเอ็ดเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ ลึกซึ้งกว่าเรื่องในตำนานสาเกตนครอีก ย้อนไปถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ ผ่านยุคทวารวดี ยุคขอมมาเลย
ใช่ค่ะ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะคะ ดิฉันคิดว่าเรื่องราวของสาเกตนครกับชื่อร้อยเอ็ดประตูเนี่ย มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย ที่แสดงให้เห็นว่าตำนานเรื่องเล่าแล้วก็ชั้นประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ย มันสามารถหล่อหลอมอัตลักษณ์ หรือความเข้าใจที่เรามีต่อสถานที่แห่งหนึ่งได้ยังไง
อืมจริงครับ
มันสร้างความรู้สึกผูกพัน ความภูมิใจ หรือแม้กระทั่งความเข้าใจผิดๆต่อเนื่องกันมาได้เลยนะคะ
ครับ
สิ่งนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะคะ ชวนให้เรากลับมาคิดว่าในปัจจุบันนี้เวลาเราได้ยินชื่อสถานที่หรือฟังตำนานเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ต่างๆ เนี่ย เราตีความมันยังไง
ครับ
เรามองแค่ความหมายตามตัวอักษร หรือเราพยายามทำความเข้าใจบริบททางวัฒนธรรม ความหมายเชิงสัญลักษณ์ หรือเจตนาที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังชื่อ หรือเรื่องราวนั้นๆด้วยหรือเปล่าคะ
น่าคิดมากครับ
ลองคิดดูสิคะว่าอาจจะมีชื่อสถานที่อื่น ๆ อีกเยอะแยะมากมายเลย ที่เราเจอในชีวิตประจำวัน หรือในประวัติศาสตร์ที่จริง ๆ แล้ว มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ หรือความเป็นมงคลซ่อนอยู่มากกว่าที่จะเป็นการบอกลักษณะตามความเป็นจริงตรง ๆ ก็เป็นได้นะคะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ชวนคิดต่อมาก ๆ เลยครับทำให้เราต้องมองชื่อสถานที่เรื่องราวรอบตัวเราในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ นะครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกของเราเกี่ยวกับที่มา ความหมายอันซับซ้อนของสาเกตนคร และเมืองร้อยเอ็ดประตู ก็ได้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ